สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านนะครับ ครับก็หลังจากที่กลับมาจากไปเล่นในไร่หญ้านะครับผมกลางทุ่งหญ้าที่ว่าออกไปนอนมันนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้แม่วนิดานะครับ ก็พาน้องช้างนะครับ ไปสองเชือกเล่นน้ำใหญ่เลยครับ ตอนนี้คลายร้อนเลยครับ เอาให้เต็มที่เลย ส่วนด้านโน้นครับ แม่น้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ นี่ คุณแม่วนิดานะครับพาน้องๆเล่นนะครับ เอาเลยครับให้หายร้อนเลยกำลังเดินทางมาเหนื่อยครับ พันล้าน ทองสุกทองสุกวิทน้ำแล้วทองสุกวิทน้ำอยู่ พันล้านนอนคว่ำแล้ว คุณป้าหันไปดูหลานครับ ขึ้นขี่ขึ้นขี่แล้ว ทองสุกขึ้นขี่พันล้าน อ่าให้เย็นก่อนอาบน้ำให้เย็นก่อนครับ ครับฝั่งนู้นนะครับนู่นครับ คุณแม่น้อยนะครับ พี่เลี้ยงเขาดูแลอยู่ครับฝั่งนู้นครับ เอาเลยหนูๆเล่นให้อิ่มครับเล่นให้อิ่มก่อน <coughs> พันล้านสนุกใจเลย เอาให้อิ่มเล่นให้อิ่มอิ่มแล้วแค่พอสิพาออกเลย เอาเลยแม่น้อยโอ้ ขออภัยครับแม่วัญญาเอาเลยนอนเลยพาน้องนอนเลยลูก อาพันล้านเข้าคอกได้เลย เอาพันล้านก่อน เก็บพันล้านไว้ก่อนเลย พี่เลี้ยงครับดูแลหน่อยครับรวดรวดเร็วหน่อยครับ เอ้าโมไปแล้ว มีแต่คนหักแม่น้อยแต่เยอะ ครับนี่แหละครับก็ ขาดกันเชือกหนึ่งไม่ได้ครับเพราะว่าแม่ทัพมาตรงนี้แล้วลูกทัพก็ต้องวิ่งวิ่งตามครับ
ใจเย็นใจเย็นๆเออ
มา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 เขาก็ อาบน้ำเย็นอิ่มแล้วกับพระกระเลน ครับก็เป็นธรรมชาติครับเรื่องธรรมชาตินะครับ
แต่เราจะอยู่ก็อยู่ขนาดไหน ตั้งอยู่ไหนเอาไปอยู่ไหมเลยทั้งกระท่อม
อ่ะ ทองสุก ทองสุกนี่มุดอย่างเดียวเลย นะครับวันนี้นะครับก็ ให้น้องน้องช้างนะครับออกไปผ่อนคลายแล้วก็กลับมามาอาบน้ำนะครับ หลังจากกลับมาจากป่าหญ้าไปผ่อนคลายในป่าหญ้านะครับไปออกไปเที่ยวไปเดินเล่นไปกินหญ้าไปผ่อนคลาย ก็พามาอาบน้ำนะครับ อืมหันไปหาเพื่อนบ้านครับนี่ครับ เรียกหาเพื่อนแล้วอยากมาเล่นน้ำ เห็นเพื่อนเยอะอยากมาด้วยนะ ดูทองสุกจะตามใคร จะอยู่กับน้าหรือจะไปกับแม่ ตามแม่ครับ <laughs> แม่น้อย อ่ะครับเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเคลียร์พื้นที่ก่อนครับเดี๋ยวช้างล่ามไว้ก่อนนะครับผม ครับก็วันนี้นะครับก็พาน้องๆช้างนะครับออกเดินออกกำลังกาย แล้วก็คลายร้อนคลายเครียดนะครับออกเต็มรูปแบบครับวันนี้ ก็ห่างหายจากการเดินไปนานเนาะก็เป็นเอ่อออกไป แบบว่าเป็นครอบครัวไปนานเนาะวันนี้ก็ ครบทีมนะครับพี่เลี้ยงก็มาครบทีม ครับเดี๋ยวหันไปฝั่งของพี่เลี้ยงอีกด้านหนึ่งอีกครับ ว่าไงครับ โอ้เล่นแล้วแฉะเลย น้ำก็พุ่งออกมาแฉะเลยครับ นั่นแหละนั่นแหละพัวอยู่ปุ่นพัวอยู่ปุ่นตัดเอาพัวใส่พัว
พูนพูนกี้พูน
เคเคเคครับ อ่ะช่วยกันครับพี่เลี้ยงทั้งสองเลยครับทั้งตัวเล็กด้วยอ่ะช่วยช่วยกัน ไปเจอกันลูก
ไอ้บัว
เด้ผัว ผัวนอนอยู่บนบนดินทราย อ่า ตักใส่เลยครับตักใส่ปุงกีครับน้องๆน่ารักมากเลยครับช่วยงานกันดีครับผม
อืมตันตันเปรี้ยวออกตัน
อ้าว
หัวกับกู
<laughs> เล่นแล้วพันล้านเอาแล้ว
ไม่กลัวเลย
ครับ น่ารักมากครับ
ตักอันนี้เขาให้เยี่ยมซ้ำนี่แหละ เมื่อเวลาเยี่ยมแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอามาขังไว้
<laughs>
เมื่อเวลาเยี่ยม
หมดเวลาเล่นแล้ว เย็นสบายแล้ว
เอ้ย
อาบน้ำเย็นสบายแล้ว เอาเลยปล่อยเขาเล่นโลดเอาโลดเอาโลด
เฮ้ยหมอตักตามบ่เต็ม บ่เต็มจะเสือ
<laughs> เอาเขากำลังอาบน้ำไม่กับขั้นเล่นก็ธรรมดาเลยภาษาเด็กน้อยเนาะ
ต้องให้เทเต็มก่อนสิ
ครับ ครับวันนี้นะครับก็ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกไปด้วยกันครับ ทั้งคนทั้งช้างครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ทีมงานครอบครัวพันล้านนะครับ ผม ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับสวัสดีครับผม